การอ่านรายประวัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชื่อเล่นชื่อตู่ และในช่วงเยาว์วัย ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูง และเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี โอบอ้อมอารี รักในหมู่คณะและพี่น้อง ทุย และเป็นผู้ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา แถมระยะเวลาตลอด ยาวนานที่เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและสติปัญญา ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน สร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ นับเป็นอเนกอนันต์ และในด้านศาสนาเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้การอุปการะบำรุงพุทธศาสนา อย่างเนืองนิด และลำดับต่อไปครับ ในวันที่ทางครอบครัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่อยากให้วันนั้นมาถึง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีอาการปวดหัว เนื่องจากถูกกดดันทางประชาชน อย่างสูงยิ่ง และทางครอบครัวนั้น ได้นำตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไปยังโรงพยาบาลของภาครัฐ ที่มีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ พร้อมเป็นอย่างยิ่ง รักษาเท่าไหร่ ก็อาการไม่ดีขึ้นเลย จนกระทั่ง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก ทางแพทย์ได้เร่งมือรักษา แต่ก็ไม่เป็นผล ชีพจรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนิ่งแน่สนิท ทางครอบครัว เสียใจเป็นอย่างยิ่ง และอีกทั้ง